ปาณาติปาตาเวรมณี อทินนาทานาเวรมณี กาเมมุสาสุราเม ศีลคือข้อห้ามธรรมคือ
หมวดที่หนึ่ง ข้อมูลพื้นฐานของหมู่บ้าน หมู่บ้านรักษาศีลห้าบ้านหนองเรือ เดิมชื่อบ้านหนองคล้า เนื่องจากมีหนองน้ำขึ้นอยู่กลางหมู่บ้าน มีต้นค้าขึ้นอยู่จำนวนมาก ชาวบ้านจึงนิยมนำมาทอเสื่อ ในปี สองพันห้าร้อยห้า ได้มีกลุ่มคนเข้ามาทำเรือขาย โดยได้ใช้หนองคล้าเป็นที่ทดสอบเรือ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้หยุดต่อเรือขาย เพราะทางการห้ามตัดไม้ทำลายป่า บ้านหนองเรือถูกแยกออกมาจากหมู่ที่สองบ้านท่าคานเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นหมู่ที่สิบ อยู่ห่างจากอำเภอประมาณ สิบ กิโลเมตร ชาวบ้านในหมู่บ้านประกอบอาชีพทำนา ทำไร่ และทำสวน ประชากรทั้งสิ้นจำนวน สามร้อยหกสิบสี่ ครัวเรือน นับถือศาสนาพุทธ และร้อยละเก้าสิบสามารถพูดภาษาอีสานได้ ปัจจุบันมีนายสมจิตศรีบุญชัยเป็นผู้ใหญ่บ้าน และมีวัดที่สำคัญประจำหมู่บ้านคือวัดหนองเรือมีพระครูสมุสุบินอธิจิตโตเป็นเจ้าอาวาส
เบญจศีลว่ายังไงไหนลองท่อง
บ้านหนองเรือได้ดำเนินกิจกรรมโครงการด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการจัดกิจกรรมของหมู่บ้านมากมาย ได้แก่โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง สนับสนุนครัวเรือนปลูกพืชผักสวนครัว โครงการสร้างและพัฒนาสัมมาอาชีพในชุมชน มีการรวมกลุ่มกันของสมาชิกในหมู่บ้าน รวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มอาชีพต่างๆ เช่นกลุ่มเลี้ยงกบ กลุ่มเลี้ยงไก่ กลุ่มสตรีถักตะกร้า เชือกมัดฟาง มีกองทุนสนับสนุนเงินเพื่อหมุนเวียนให้ชาวบ้านประกอบอาชีพ เช่นกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กขคจ กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง กทบ โครงการสืบสานประเพณีลงแขกดำนา ประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว สืบสานอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น บ้านหนองเรือได้รับรางวัลชนะเลิศการคัดเลือกกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ในเขตปฏิรูปที่ดิน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การคัดเลือกเกษตรกร บุคคลทางการเกษตร และสถาบันเกษตรดีเด่นระดับจังหวัด รวมถึงรางวัลในการแข่งขันกีฬาสร้างความสามัคคีในชุมชน โดยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนในการส่งเสริมความอยู่เย็นเป็นสุขของหมู่บ้าน ตามแนวทางพระพุทธศาสนา โดยยึดมั่นศีลและธรรม ตลอดจนการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต หมวดที่สอง กิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีลห้าของหมู่บ้าน มีการตั้งคณะกรรมการอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนของหมู่บ้านที่ผ่านการอบรม คอยดูแลหมู่บ้านให้เกิดความปลอดภัย อีกทั้งยังมีการกำหนดพื้นที่วัดและโดยรอบให้เป็นเขตอภัยทาน การไถ่ชีวิตโคกระบือ การส่งเสริมการเจริญจิตภาวนาให้เป็นผู้มีความเมตตากรุณา มีการตั้งคณะกรรมการเพื่อดูแลทรัพย์สินในหมู่บ้าน ส่งเสริมสัมมาอาชีพตามหลักเบญจธรรม และสนับสนุนเงินทุนจากกลุ่มต่างๆ เพื่อเป็นสวัสดิการส่งเสริมสัมมาอาชีพในชุมชน มีการตั้งคณะกรรมการส่งเสริมความสัมพันธ์ของหมู่บ้าน อบรมเยาวชนให้มีความรู้ความรับผิดชอบ ในเรื่องพฤติกรรมทางเพศ การส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวในงานสำคัญต่างๆ เช่นงานวันสงกรานต์ งานบุญกลางบ้าน ให้ครอบครัวได้สร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มีการตั้งคณะกรรมการไกล่เกลี่ยความขัดแย้งในหมู่บ้าน มีศูนย์ยุติธรรมชุมชน ศูนย์ไกล่เกลี่ยณที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน ตั้งอยู่ที่หมู่สิบ บ้านหนองเรือ ส่งเสริมกิจกรรมการสร้างมารยาทในชุมชน ปลูกฝังมารยาทที่ดีให้กับเด็กและเยาวชน ส่งเสริมการบำเพ็ญประโยชน์ การมีส่วนร่วม และการสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อชุมชน ในกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ ให้คำปฏิญาณในการทำความดีด้วยหัวใจ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน มีการตั้งคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน การส่งเสริมการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด อบรมเด็กและเยาวชนให้รู้เท่าทันภัยยาเสพติด ในกิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด หมวดที่สาม กิจกรรมส่งเสริมวิถีวัฒนธรรมชาวพุทธ ชาวบ้านจะเข้าวัดทำบุญ ตักบาตร สวดมนต์เป็นประจำทุกวันพระ และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการจัดกิจกรรมทางศาสนาต่างๆ เช่นกิจกรรมบวชเนกขัมมะ นอกจากนี้ยังอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมชาวพุทธ ร่วมกับวัฒนธรรมหมู่บ้านในการเข้าวัดทำบุญ ในเทศกาลประจำปีบุญเดือนสิบ ประเพณีบุญกลางบ้าน มีการรวมกลุ่มกันจนก่อตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนขึ้น ได้แก่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองเรือ ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน สิบ คน มีนางรัตนาบรรหารเป็นประธาน จนหมู่บ้านหนองเรือมีผลิตภัณฑ์เด่น ได้แก่น้ำพริกสมุนไพร สเปรย์สมุนไพร แชมพูมะกรูด ลูกประคบสมุนไพร
แล้วเบญจธรรมทั้งห้าว่าอย่างไร
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปสมุนไพรอำเภอท่าตะเกียบ อยู่ที่หมู่สิบ บ้านหนองเรือ และวิสาหกิจกลุ่มปศุสัตว์บ้านหนองเรือ ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน สามสิบแปด ราย มีนายสมจิตศรีบุญชัยเป็นประธาน และได้มีหน่วยงานเข้ามาช่วยเพิ่มทักษะการบริหารจัดการ และการส่งเสริมสินค้าชุมชน โดยการจัดกิจกรรมพัฒนาความรู้ และศักยภาพของเกษตรกร การส่งเสริมประสิทธิภาพของสมุนไพร ให้ได้รับการรับรองที่ได้มาตรฐานจากสถาบันวิจัยสมุนไพร หมวดที่ สี่ กิจกรรมการบูรณาการกิจการคณะสงฆ์และการพัฒนาเชิงพื้นที่ บ้านหนองเรือได้รับความเมตตาจากพระครูสมุสุบินอธิจิตโต เจ้าอาวาสวัดหนองเรือ ในการส่งเสริมกิจการคณะสงฆ์ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ในการพัฒนาพื้นที่หมู่บ้านเป็นประจำและต่อเนื่องดังนี้ การส่งเสริมโรงเรียนรักษาศีลห้า เด็กในหมู่บ้านจะเข้ารับการศึกษา ณ โรงเรียนบ้านหนองประโยชน์ ซึ่งเป็นโรงเรียนรักษาศีลห้า และได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษา โดยเจ้าอาวาสวัดหนองเรือได้เมตตา การมีส่วนร่วมของคณะสงฆ์ ภาครัฐ สมัชชาศีลห้า ในการส่งเสริมโครงการและการพัฒนาในพื้นที่ มอบข้าวสารอาหารแห้งให้กับผู้ยากไร้ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงในหมู่บ้าน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ในหมู่บ้านยังมีการตั้งศูนย์ข้าวชุมชนบ้านหนองเรือ ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีจำนวนสมาชิก เจ็ดสิบห้า ราย ผลิตเมล็ดข้าว พันธุ์ข้าวหอมมะลิ ส่งศูนย์เมล็ดพันธุ์จำนวน ยี่สิบสอง ราย ผลิตข้าวคุณภาพดีจำนวน ห้าสิบสาม ราย ซึ่งได้รับความสนใจจากนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในการศึกษาเรียนรู้วิธีการทำนา และยังเป็นสถานที่จัดกิจกรรมสืบสานอนุรักษ์ภูมิปัญญาของหมู่บ้าน นอกจากนี้ยังมีแปลงเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสมุนไพรให้เด็กและเยาวชน ตลอดจนประชาชนผู้สนใจในสมุนไพรได้เข้าศึกษาณศูนย์การเรียนรู้อีกด้วย กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพของหมู่บ้าน ได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านท่ากลอย ที่ดูแลและรับผิดชอบบ้านหนองเรือ จัดกิจกรรมดูแลสุขภาพภาวะผู้สูงอายุ กิจกรรมการเยี่ยมบ้าน การเฝ้าระวัง ป้องกัน และแก้ไขโรคโควิด สิบเก้า การให้บริการตรวจคัดกรองโรคเบาหวาน และความดันโลหิตสูง อีกทั้งยังส่งเสริมสุขภาวะให้กับพระสงฆ์ กิจกรรมส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อมของหมู่บ้าน มีกลุ่มราษฎรอาสาพิทักษ์ป่า และคณะกรรมการเครือข่ายในการควบคุมไฟป่า ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมกิจกรรมปลูกป่าเนื่องในโอกาสต่างๆที่สำคัญ นอกจากนี้บ้านหนองเรือยังมีกิจกรรมการบูรณาการงานคณะสงฆ์เพื่อพัฒนาหมู่บ้าน โดยมีพระครูสมุสุบินอธิจิตโต ได้เมตตาสนับสนุนการดำเนินงานของคณะสงฆ์ร่วมกับชุมชน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนอย่างมากมาย อย่างเช่นกิจกรรมปลูกป่าสร้างพื้นที่สีเขียวบริเวณสองข้างทาง ในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า กิจกรรมสร้างซุ้มประตูหมู่บ้าน กิจกรรมงานบุญของหมู่บ้าน รวมถึงการส่งเสริมการร่วมกันของสังคมพหุวัฒนธรรม ระหว่างวัฒนธรรมไทย และวัฒนธรรมประเพณีของทางภาคอีสาน เช่นประเพณีเลี้ยงศาลปู่ย่าที่จัดขึ้นทุกปีในเดือนหก และมีการจุดบั้งไฟเพื่อเสี่ยงทายหมู่บ้านตามความเชื่อ ส่งผลให้บ้านหนองเรือเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้า เป็นหมู่บ้านน่าอยู่ ดำรงไว้ด้วยวิถีชีวิตและวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น ผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมชาวพุทธ ร่วมกับประเพณีทางภาคอีสาน สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ชุมชน สร้างรายได้ให้กับครัวเรือน สู่ชุมชน สู่ประเทศชาติ บนวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแบบเกษตรกรรม ยึดมั่นในศีลห้า ดำเนินการตามแนวทางพระพุทธศาสนา มีวัดเป็นศูนย์กลางของจิตใจ และน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาสร้างสรรค์ชุมชนให้มีความยั่งยืน